มาถึงเรื่องราวของนายอำเภอหาดใหญ่คนเก่งนะครับได้นำกำนันผู้ใหญ่บ้านทั้งอำเภอหาดใหญ่นะครับประกาศปักธงครับ งดเหล้าเข้าพรรษา วันที่ ห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ที่ผ่านมานะครับอำเภอหาดใหญ่นำโดยนายเอกยางอภัยณสงขลานายอำเภอหาดใหญ่และสำนักงานเครือข่ายองค์กรงดเหล้าหรือที่เรียกในชื่อย่อว่าสคลนะครับสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสส ชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านจาก เก้า ตำบล หกสิบแปด หมู่บ้านจำนวน สามร้อยเก้าสิบ คนและภาคเครือข่ายที่เกี่ยวข้องได้ร่วมกันลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือรณรงค์และขับเคลื่อนกิจกรรมงดเหล้าเข้าพรรษาลดปัจจัยเสี่ยงและบันทึกข้อตกลงความร่วมมือรณรงค์และขับเคลื่อนกิจกรรมอำเภอหาดใหญ่ปลอดบุหรี่เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ เจ็ดสิบสอง พรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาโดยมีคณะสงฆ์อำเภอหาดใหญ่และตัวแทนร่วมเป็นสักขีพยานณอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา ซึ่งสำหรับบันทึกข้อตกลงความร่วมมือรณรงค์และขับเคลื่อนกิจกรรมงดเหล้าเข้าพรรษาลดปัจจัยเสี่ยงก็มุ่งเน้นความร่วมมือในสามด้านด้วยกันนะครับด้านที่หนึ่งครับด้านการบังคับใช้กฎหมายด้านที่สองด้านการสนับสนุนกิจกรรมรณรงค์งดเหล้าเข้าพรรษาและงานบุญประเพณีต่างๆปลอดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์และบุหรี่ และนะครับด้านที่สามนะครับก็คือด้านการเป็นแบบอย่างในการปฏิบัติตามกฎหมายของพนักงานเจ้าหน้าที่ของรัฐท้องถิ่นและผู้นำชุมชนกำนันผู้ใหญ่บ้านทางนี้เพื่อเป็นการเสริมสร้างภาพลักษณ์ที่ดีของอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาตลอดจนเป็นการสร้างความปลอดภัยให้แก่นักท่องเที่ยวที่มาเยือนอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาอีกด้วย สำหรับวัตถุประสงค์ในการขับเคลื่อนนะครับครั้งนี้นะครับวัตถุประสงค์ที่หนึ่งนะครับก็คือรณรงค์งดการดื่มสุราและรณรงค์ชวนช่วยเชียร์ลดละเลิกเหล้าแล้วก็เข้าสู่ระบบการรักษานะครับเรียกได้ว่าครบทุกนะครับประเด็นเลยทีเดียวนะครับครบทุกมิตินะครับนะฮะวัตถุประสงค์ที่สองครับรณรงค์บำบัดทุกข์บำรุงสุขลดปัญหาครอบครัวสังคมเศรษฐกิจทำให้เกิดชุมชนเข้มแข็งประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น วัตถุประสงค์ที่สามครับรณรงค์การทำบุญด้วยจิตใจอันบริสุทธิ์ผ่องใสเป็นการลดละเลิกอบายมุขและรักษาศีลห้าสำหรับพุทธศาสนิกชนนะครับรวมถึงนะครับในส่วนของนะครับในศาสนาต่างๆด้วยซึ่งก็มีการนะครับนะบัญญัติเอาไว้ว่านะครับไม่ให้มายุ่งเกี่ยวกับนะครับในส่วนของนะครับสิ่งที่มีแอลกอฮอล์นั่นเองนะครับและวัตถุประสงค์ที่สี่นะครับรณรงค์กิจกรรมออกพรรษาลาเหล้าพักตับพักต่อกันด้วยนะครับ นะครับแล้วก็สำหรับที่ท่านผู้ชมได้เห็นลงนามบันทึกข้อตกลงเนี่ยนะฮะข้อตกลงการจัดทำบันทึกนะครับข้อตกลงความร่วมมืออำเภอหาดใหญ่ปลอดบุหรี่ก็ระบุว่าข้อตกลงที่หนึ่งครับสนับสนุนให้เกิดกิจกรรมรณรงค์ไม่สูบบุหรี่ในพื้นที่อย่างต่อเนื่องแล้วก็ให้ความรู้กับประชาชนให้ตระหนักถึงอันตรายของการสูบบุหรี่ตามวาระและโอกาสต่างๆนะครับ ข้อตกลงที่สองครับสนับสนุนข้อมูลและสื่อประชาสัมพันธ์การรณรงค์เพื่อการไม่สูบบุหรี่นะครับข้อตกลงที่สามให้ความร่วมมือกับหน่วยงานภาครัฐทั้งในส่วนกลางและส่วนภูมิภาคของกระทรวงสาธารณสุขในการสนับสนุนความร่วมมือและให้ความรู้เกี่ยวกับพระราชบัญญัติควบคุมผลิตภัณฑ์ยาสูบพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ แล้วก็ข้อตกลงที่สี่สนับสนุนและให้ความร่วมมือกับกิจกรรมควบคุมการบริโภคยาสูบในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่อย่างต่อเนื่อง และนะครับข้อตกลงที่ห้าอันหลังสุดนี้นะครับก็เป็นการประชาสัมพันธ์และก็เฝ้าระวังไม่ให้มีการสูบบุหรี่ในบริเวณสถานที่ราชการสถานที่สำคัญร้านค้าร้านอาหารและสถานประกอบการที่คล้ายกับสถานบริการ ทั้งนี้ทางสำนักงานเครือข่ายองค์กรงดเหล้าก็ยังได้ประกาศมอบรางวัลนายอำเภอนักรณรงค์ประกาศเกียรติคุณให้กับนายอำเภอหาดใหญ่อีกด้วยซึ่งจะทำพิธีมอบรางวัลอย่างเป็นทางการอีกครั้งโดยผู้ว่าราชการจังหวัดจะเป็นผู้มอบรางวัลรวมทั้งจะมีการประกาศรางวัลแก่กำนันผู้ใหญ่บ้านที่ร่วมรณรงค์งดเหล้าเข้าพรรษาเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบนะครับเจ็ดสิบสองพรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อีกด้วยนะครับเรียกได้ว่านะครับลงไม้ลงมือกันนะครับอย่างเต็มที่กันเลยทีเดียวนะครับเพื่อความเป็นอยู่ที่ดีของสังคมนะครับท้ายสุดนี้จึงมีเสียงสัมภาษณ์ท่านเอกยังอภัยณสงขลานายอำเภอหาดใหญ่มาฝากท่านผู้ชมด้วยครับ
ก็ปีนี้เป็นปีมหามงคล นะเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเจริญพระชนมพรรษาหกรอบเจ็ดสิบสองพรรษานะครับในส่วนของอำเภอหาดใหญ่กับภาคีเครือข่ายเนี่ยเราก็ได้จัดทำโครงการนะงดเหล้าเข้าพรรษา รวมถึงเรื่องของการรณรงค์ไม่สูบบุหรี่ในพื้นที่สาธารณะ นะครับและก็การขับเคลื่อนงานของกองทุนแม่ของแผ่นดินเพื่อสร้างชุมชนเข้มแข็งเนี่ยเพื่อแก้ปัญหาในหมู่บ้านชุมชนนะครับ โดยความสำคัญของเรื่องการงดเหล้าเข้าพรรษาเนี่ยก็หมายความว่าเราจะเชิญชวนนะพี่น้องประชาชน นะครับให้มาร่วมกันระยะเวลาสามเดือนเนี่ย มางดเหล้าด้วยกัน ซึ่งในวันนี้เนี่ยเราได้สร้างการรับรู้ออกไปเนี่ยนะทุกภาคส่วนมีความสนใจนะแล้วก็อยากที่จะ เข้าร่วมโครงการนี้เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลด้วยนะส่วนที่สองก็คือ เมื่อเรางดเหล้าเนี่ยนะครับผลดีก็เกิดขึ้นกับทั้งตนเองนะสุขภาพตัวเองนะครอบครัวนะประหยัดเงิน นะแล้วก็ทำให้หมู่บ้านสังคมเนี่ยมีความสุขนะโดยใช้หลักการของหมู่บ้านรักษาศีลห้าเนี่ยมาร่วมด้วยอันที่สองก็คือเรื่องของบุหรี่ นะครับวันนี้ก็มีความตั้งใจที่จะรณรงค์โดยเฉพาะ การนำเอากฎหมายเนี่ยพรบยาสูบเนี่ยปีหกสิบเนี่ยนะครับมารณรงค์ให้ความรู้ แล้วก็ มีกระบวนการจัดการในเรื่องของการ ควบคุมกำกับนะแล้วก็บังคับใช้กฎหมายในพื้นที่สาธารณะต่างๆเนี่ยนะไม่ให้มีการสูบบุหรี่นะยกตัวอย่างเช่นสถานที่ราชการ นะครับวัดนะมัสยิดโรงเรียนสถานที่ออกกำลังกายหรือ ร้านอาหารสถานประกอบการต่างๆวันนี้ก็ภาคีเครือข่ายเข้ามาร่วมนะลงนามใน เอ็ม โอ ยู กันทั้งหมดนะครับเพราะนั้นหลังจากนี้ก็คงจะคิกออฟแล้วก็ทำให้เป็นจริงเป็นจังเป็นรูปเป็นร่างมากขึ้นก็อยากที่จะประชาสัมพันธ์เชิญชวนนะผ่านทางผู้ ที่ได้รับชม นะทาง ช่องทางต่างๆวันนี้นะครับขอความร่วมมือท่านใครประสงค์ที่จะสมัครนะงดเหล้าเข้าพรรษาเนี่ยก็สามารถที่จะ สมัครได้นะที่ว่าการอำเภอนะที่ทำการของกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับหรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นต่างๆเนี่ยได้เลยนะครับหรือว่าในส่วนของการงดเหล้าเข้าพรรษาก็ขอให้เริ่มต้นที่ตัวเราก่อนนะโดยเฉพาะพื้นที่สาธารณะต่างๆนี่ครับคนไม่สูบบุหรี่เนี่ยจะได้รับผลกระทบจากควันบุหรี่เนี่ยทำให้เจ็บป่วยเยอะเลยอย่างที่เราเห็นนะเป็นโรคมะเร็งปอดเป็นโรค นะตับแข็งทั้งที่ไม่ได้ดื่มสุราหรืออะไรพวกนี้ก็มีเยอะแยะ
ครับก็นะครับขออนุญาตท่านผู้ชมในการที่จะเป็นอีกแรงหนึ่งในการที่จะช่วยสนับสนุนนะครับเพื่อให้สิ่งต่างๆดีขึ้นเยอะเลยทีเดียวนะครับนะฮะแล้วแต่บริบทหรือว่าแล้วแต่มิติของแต่ละคนเลยทีเดียวนะครับแล้วแต่จริตของแต่ละคนบางคนนี่เรียกได้ว่ายังบริโภคนะครับนะเครื่องดื่มแอลกอฮอล์อยู่ก็เป็นอะไรครับก็เรียกได้ว่าทำการบำบัดเสียก็ได้นะครับนะหรือไม่ก็ทำการลดนะฮะนะครับนะละอะไรแบบนี้นะครับก็ค่อยไปทีละขั้นทีละตอนแต่ว่าสำหรับผู้ที่นะครับไม่ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์อยู่แล้วนะครับก็ขอร่วมแสดงความยินดีด้วยแล้วก็เรียกได้ว่าอยากจะประทับตรานะครับสีทองเลยทีเดียวนะครับว่า ท่านเป็นผู้ส่งเสริมการเป็นอยู่ที่ดีของสังคมแล้วก็เป็นตัวอย่างที่ดีด้วยนะครับก็เป็นตัวอย่างที่ดีต่อๆไปด้วยนะครับแล้วก็ช่วยกันนะครับเอาใจใส่ดูแลสมาชิกท่านอื่นๆเพื่อนๆนะครับในการที่จะให้รอดพ้นจากพิษภัยนะครับของสิ่งต่างๆเหล่านี้เขาเรียกว่านานทีปีหนคงจะโอเคนะครับท่านผู้ชมครับนะฮะแต่ถ้าไม่มีเลยจะดีกว่านะฮะแต่ว่าบางบางทีมันก็หลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับก็โอเคนะครับนะแต่ว่าถ้าเป็นไปได้ก็ร่วมแรงร่วมใจกันนะครับพานะครับเพื่อนๆทั้งหมดทั้งกลุ่มเลยทีเดียวนะครับค่อยๆนะครับหาทางอื่นที่ดีกว่าที่เป็นผลดีนะครับต่อสุขภาพแล้วก็เป็นผลดีต่อทางด้านเศรษฐกิจของครอบครัวด้วยนะครับ